เอาไปเลยกันต่อนะครับเรื่องการบ้านการเมืองสักนิดหนึ่งตอนนี้แน่นอนครับวาระรัฐบาลนะก็ยังไม่นานก็จะหมดวาระนะครับมีการเลือกตั้งกันไหมเพราะฉะนั้นไล่พรรคไล่คนเนี่ยเปิดตัวซ่อเปิดตัวพรรคกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ที่สุราษฎร์ธานีก็มีการเปิดตัวพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในพื้นที่สุราษฎร์ชูนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจสร้างอนาคตไทยโดยการเมืองที่สร้างสรรค์ย้ำนะครับไม่ได้ตั้งพรรคมารองรับพรรคอะไรของใครครับ
อืม
โดยนายอุตตมะสวนายนนะครับหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยนำทีมกรรมการบริหารพรรคนะครับไม่ว่าจะเป็นนายสุธิรัตน์สุนติจิรวงศ์เลขาธิการพรรคและก็นายพิพิธอินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคนะครับลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อพบปะสมาชิกพรรคและก็เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันตลอดจนตัวแทนภาคธุรกิจนะครับเพื่อนำเสนอนโยบายของพรรคตลอดจนเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสในจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือนายเทียทัศน์เอี่ยมตระกูลครับ
โดยนายอุตมะก็บอกค่ะว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยเป็นพรรคการเมืองไม่แต่ว่าเต็มไปด้วยบุคลากรที่มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถจากหลายๆภาคส่วนค่ะนักการเมืองก็มีทีมเศรษฐกิจก็มีปราชญ์ชาวบ้านก็มีค่ะเพื่อที่ว่าจะอาสามาเป็นตัวแทนของประชาชนในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เขาบอกว่าพรรคให้ความสำคัญเป็นลำดับตอนๆเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพทั้งในเรื่องของสินค้าเกษตรยางพาราปาล์มน้ำมันผลไม้แล้วก็การท่องเที่ยวแต่ว่ายังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ค่ะ
หัวหน้าพรรคระบุว่าหลังจะเดินออกมาจากการเมืองกว่า2 ปีนะครับด้วยแนวทางการทำงานอุดมการณ์ที่เปลี่ยนไปแต่เมื่อเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับประเทศอย่างหนักจึงกลับมารวมตัวกันโดยก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมืองเพื่ออาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะครับอีกครั้งพร้อมชูนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจสร้างอนาคตประเทศโดยหาสร้างกับได้แก่สร้างเศรษฐกิจฐานรากเข้มแข็งสร้างเศรษฐกิจไม่สร้างโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคตสร้างสังคมที่เป็นธรรมและเกื้อกูลสร้างคนและวิทยาการพร้อมก้าวสู่โลกสังคมในอนาคตและก็สร้างการเมืองที่สร้างสรรค์ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนกรณีที่หลายคนมีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับหรือว่าเป็นพรรคอะไรของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่อันนี้นายอุตมะบอกเลยค่ะว่าพรรคไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นอะไรหรือว่าเป็นร่างทรงของใครนะแต่ว่าพรรคต้องการเป็นทางเลือกเพื่อที่จะเข้ามาทำงานแก้ปัญหาให้กับประเทศแล้วก็ประชาชนแล้วก็ยังมั่นใจค่ะว่าจะสามารถจ่อท่านเสียงเดิมของพรรคประชาธิปัตย์ในภาคใต้ได้กันนะคะไปฟังเสียงของนายอุตมะสาวนายนกันเลยค่ะ
อ๋อมีคำถามตั้งแต่วันแรกนะครับผมเรียนเดือนกุมภาที่พวกเราคณะ ก่อตั้ง 22 คนนะครับประกาศ เปิดตัวนะครับการตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยก็เป็นคำถามนะครับว่าเราเป็น ตัวแทนห้างร้าน นั่งร้านให้ใครหรือเปล่า นะครับเราตอบชัดเจนนะครับเราตอบชัดเจนวันนี้ก็ยืนยันชัดเจนเหมือนวันนั้น นะครับหนักแน่นเหมือนว่าไม่ใช่เด็ดขาด นะครับเราไม่ใช่ตัวแทน นะครับเราไม่ใช่ร่างทรงให้ใครทั้งนั้น นะครับเราคือพรรคสร้างอนาคตไทย ที่เสนอตัวมาทำงาน เราไม่ข้องแวะ นะครับเราไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับ ความขัดแย้งใดๆเพราะวันนี้ ประเทศชาติมีปัญหามากอยู่แล้วนะครับเรามุ่งที่จะมาทำงานให้ประเทศในการฟื้นเศรษฐกิจ แล้วก็มาร่วมกันวางรากฐานที่เข้มแข็งให้อนาคตที่ยั่งยืน
นะครับอ่ะ